ใครมีช่องสามเหลี่ยมระหว่างฟันแบบนี้บ้างไหมคะ โดยเฉพาะคนจัดฟันต้องรีบลองเช็คดูนะคะ ช่องสามเหลี่ยมระหว่างฟันแบบนี้จริงๆแล้วหมอพบได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ โดยเฉพาะคนจัดฟันหรือว่าคนเป็นโรคเหงือกค่ะ ในฟันปกติเนี่ยระหว่างฟันก็จะมีเหงือกเติมเต็มแบบในรูปนี้นะคะ แต่ถ้าเราดูแลไม่ดีหรือเราจัดฟันมีการดึงฟันเยอะๆก็อาจจะทำให้เหงือกตรงนี้ร่นลงไปได้ทำให้เกิดร่องสามเหลี่ยมนี้ขึ้นมาค่ะสำหรับใครที่เช็คแล้วไม่มีร่องสามเหลี่ยมนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ หลังจากนี้ก็คือดูแลทำความสะอาดดีๆขูดหินปูนเป็นประจำ แต่สำหรับคนที่เช็คแล้วว่ามีต้องบอกว่าในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาไหนที่จะสามารถเติมเหงือกให้เขาขึ้นไปสูงเป็นสามเหลี่ยมแบบเดิมได้แล้วค่ะ แต่มีข่าวดีสำหรับคนที่กำลังจัดฟันอยู่แล้วเจอว่าตัวเองมีร่องสามเหลี่ยมแบบนี้ สามารถทำให้ช่องนี้เล็กลงได้โดยวิธีการทำ ไอ พี อาร์ หรือ Interproximal Reduction ค่ะ เดี๋ยวขอขึ้นวิดีโอการรักษาของคลินิกให้ดูนะคะ
เคสนี้ตอนแรกก็จะมีช่องประมาณนี้นะคะ วิธีทำ ไอ พี อาร์ ก็คือหมอจะใช้เครื่องมือตะไบฟันบริเวณที่มีช่องสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ตอนทำเนี่ยแทบจะไม่เจ็บแล้วก็แทบจะไม่เสียวเลยค่ะ พอ ไอ พี อาร์ เสร็จเราก็จะได้ฟันที่มีช่องห่างประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นหมอก็จะใช้เชนรวบไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเพื่อให้ช่องตรงนี้ชิดค่ะ พอฟันชิดแล้วช่องสามเหลี่ยมก็แทบจะหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้น before ให้ดู
แต่สำหรับใครที่ไม่ได้จัดฟันอยู่แล้วเจอว่าตัวเองมีช่องสามเหลี่ยมแบบนี้และอยากแก้ไข หมอเคยพูดเกี่ยวกับการแก้ไขช่องนี้ เดี๋ยวจะแท็กวิดีโอนั้นไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ ใครสนใจก็กดดูตรงแฮชแท็กตรงนี้ได้เลย เหงือกร่นเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดแล้วในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาไหนที่สามารถเติมเหงือกขึ้นมาให้เต็มสมบูรณ์เหมือนเดิมได้ ต้องอาศัยการใส่ใจดูแลสุขภาพช่องปากของคนไข้ด้วยตัวเองในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟันหรือการใช้ไหมขัดฟัน ร่วมกับการตรวจสุขภาพช่องปากและขูดหินปูนเป็นประจำในทุกๆปีนะคะ มีคำถามอะไรสอบถามกันมาได้เหมือนเดิมเดี๋ยวหมอจะทยอยตอบให้ค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย